สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ เปิดแบ่งปันราคาองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งวันนี้เริ่มกันที่พระสมเด็จนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นพระสมเด็จหลวงปู่ศิลานะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นพระสมเด็จด้านหลังนะคะ จะมีเหมือนเป็นพศค่ะ รายการที่สี่นะคะ รายการที่ห้านะคะ รายการที่หกนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่แปดนะคะ รายการที่เก้านะคะ รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบสองเป็นพระเนื้อคำข้าวนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นจัตุคามนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ หลวงพ่อโสธรนะคะ ปีสองห้าศูนย์เก้านะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะ เป็นตะกรุดนะคะ ตะกรุดวัวกระทิงแบบนี้เลย องค์นี้รายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เหรียญหลวงปู่หมุน วัดบ้านจานนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ หลวงพ่อรวยปาสาธิโก รายการที่ยี่สิบนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่ศิลานะคะ ที่ระลึกสองห้าหกสี่ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง เหรียญหลวงพ่อกะเสมนะคะ ปีหนึ่งเจ็ด รายการที่ยี่สิบสาม เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นไม้นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อไม้แกะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเหรียญพระ เทพยานเวทีบุญมานะคะ วัดมงคลทับคอพิจิตรปีสองห้าสี่สามนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะเป็นพระร่วงรางปืนนะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้านะคะเป็นพระพิฆเนศนะคะ รายการที่สามสิบนะคะเหรียญหล่อไม่ทราบที่นะคะด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้ด้วยนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะหลวงพ่อไปนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อไปหล่อโบราณนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะเป็นพระปิดตานะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะเป็นพระศิวลีนะคะหลวงปู่โต๊ะมีฝังตะกรุดด้วยนะคะองค์นี้ รายการที่สามสิบหกนะคะเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะเป็นพระผงของขวัญหลวงพ่อปากน้ำนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะเป็นพระปิดตาด้านหลังมียันแบบนี้นะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะเป็นพระ เสมานะคะชินราชใบเสมานะคะ รายการที่สี่สิบนะคะเป็นพระสมเด็จปกโพ ด้านหลังพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะเป็นหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ รายการที่สี่สิบสองเหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะ วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ปีสองห้าหนึ่งสี่นะคะ รายการที่สี่สิบสามเป็นท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะองค์นี้เนื้อผิวเก่าสวยแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะเป็นพระปิดตายันยุ่งนะคะ รายการที่สี่สิบหกนะคะเป็นตะกรุดนะคะน้องไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะนี่แบบนี้เลยนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะเป็นเม็ดยาหลวงปู่ทวดด้านหลังพระอาจารย์ทิมนะคะ รายการที่สี่สิบเก้าเหรียญหลวงพ่อกันปีสองสี่หกเก้านะคะที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ห้าสิบเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมฉลองอายุครบแปดรอบนะคะวัดละหารไร่จังหวัดระยอง ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ